วิธีเตรียมตัวดูแลผู้ป่วยติดเตียงค่ะจากภาวะการเจ็บป่วยบางโรคนะคะ ส่งผลให้ผู้สูงอายุค่ะ กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งลูกๆหลานๆในบ้านนะคะ ก็ต้องรับมือค่ะ ในการดูแลแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ ส่งผลกระทบหลายๆด้านทั้งตัวผู้ป่วยและในตัวของผู้ดูแลค่ะสำหรับประเภทของผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เราจะแยกเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะ แบ่งตามความรู้สึกตัวค่ะ ประเภทที่1นะคะ ก็คือผู้ป่วยติดเตียงที่สูญเสียการรู้สึกตัวค่ะ ถือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงโดยสมบูรณ์นะคะ เพราะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ต้องพึ่งพาคนอื่น 100% ค่ะ 2 ค่ะ ผู้ป่วยติดเตียงที่ยังรู้สึกตัวดีค่ะ แต่ไม่อาจช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ คือผู้ป่วยยังพอขยับเขยื้อนตัวเองได้บ้างค่ะ แต่ก็ต้องพึ่งพาผู้อื่นเกือบ 100% ค่ะ วิธีเตรียมตัวที่จะดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะ และต้องเตรียมตัวฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยค่ะ เพื่อความสุขสบายของผู้สูงอายุนะคะ ในภาวะที่ติดเตียงค่ะ ผู้ดูแลนะคะก็สามารถช่วยเหลือ และทำให้ท่านได้รับความสบายมากที่สุดค่ะ 1นะคะ ด้านสถานที่ค่ะ ควรจะเป็นห้องที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดสม่ำเสมอค่ะ ถ้ามีพื้นที่นะคะ ก็ควรอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยได้สะดวกค่ะ ในกรณีที่ฉุกเฉินนะคะ รวมถึงเราต้องมีการวางแผนเคลื่อนย้ายนะคะ และมีเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินนะคะสำหรับโรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ 2 ค่ะ เตียงนอนค่ะ ก็ควรจะมีความสูงที่เหมาะสมเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ป่วยได้มีความสะดวกนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงส่วนใหญ่นะคะ มักจะพลิกตะแคงตัวหรือขยับตัวเองไม่ได้ค่ะ จึงทำให้เสี่ยงต่อการเกิดแผลกดทับนะคะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดแผลกดทับนะคะ จึงต้องคอยหมั่นพลิกตะแคงตัวทุก 1-2 ชั่วโมงค่ะ หรือใช้เบาะลมนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับนั่นเองค่ะ 3 ค่ะ การรับประทานอาหารสำหรับผู้ป่วยที่สามารถรับประทานอาหารทางปากได้นะคะ ควรจัดให้อยู่ในท่านั่งค่ะ อาจจะไขเตียงสูงขึ้นนะคะ หรือนั่งห้อยขาข้างเตียงค่ะสำหรับผู้ป่วยที่พอจะนั่งได้นะคะ และหลังรับประทานอาหารนะคะ ก็ควรให้นั่งค่ะอย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะ ก่อนปรับเป็นท่านอนค่ะสำหรับในรายที่ใส่สายให้อาหารนะคะ ก็ต้องปฏิบัติเช่นเดียวกันค่ะ แต่ต้องระมัดระวังไม่ให้สายอาหารหลุดนะคะ ต้องดูแลความสะอาดให้ดีค่ะ และไปเปลี่ยนสายตามที่กำหนดด้วยนะคะ 4 ค่ะ การขับถ่ายค่ะ ต้องหมั่นดูแลเปลี่ยนผ้าอ้อมอนามัยทุก2ชั่วโมงนะคะ และทุกครั้งที่มีการขับถ่ายค่ะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่ใส่สายสวนปัสสาวะนะคะ ต้องคอยดูแลรักษาความสะอาดค่ะ และหมั่นสังเกตสีของปัสสาวะด้วยนะคะ หากมีสีขาวขุ่นผิดปกติและมีตะกอนมากนะคะ ก็ควรพาไปพบแพทย์ทันทีค่ะ 5 นะคะ การทำความสะอาดร่างกายค่ะ ญาติต้องเช็ดตัวนะคะสระผมให้ผู้ป่วยที่เตียงค่ะ อาจจะเป็นวันเว้นวันหรือสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ 6 นะคะ ในผู้ป่วยที่เจาะคอค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่เจาะคอนะคะ ก็ต้องล้างทำความสะอาดท่อเจาะคอนะคะ ต้องดูดเสมหะให้ผู้ป่วยนะคะ ไม่ให้มีภาวะเสมหะอุดตันค่ะ ต้องรักษาความสะอาดรอบๆบริเวณท่อเจาะคอด้วยนะคะ 7 ค่ะ ต้องดูแลนะคะหมั่นออกกำลังกายฟื้นฟูสภาพให้กับผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อป้องกันการเกิดภาวะข้อติดแข็งค่ะ ญาติอาจจะฝึกทำเองนะคะ หรือให้นักกายภาพบำบัดมาช่วยได้ค่ะ 8 นะคะ อย่าลืมดูแลด้านจิตใจค่ะ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะคะ ต้องการกำลังใจค่ะ ในผู้ป่วยติดเตียงก็เช่นเดียวกันนะคะ ผู้ป่วยเหล่านี้นะคะ ต้องการกำลังใจและการเอาใจใส่จากญาติค่ะ ถ้าหากญาติละเลยแล้วนะคะ ก็จะส่งผลให้ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงค่ะ จะมีสภาพจิตใจที่หดหู่นะคะ อาจจะส่งผลให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้นะคะ ต้องดูแลให้กำลังใจนะคะ และท่านคิดว่าท่านยังเป็นบุคคลที่สำคัญค่ะ ค่ะ พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ดูแลทุกๆคน และเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกคนนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดแบ่งปันคลิปนี้ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะคะ และฝากแบ่งปันนะคะ คลิปนี้ให้กับผู้อื่นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ